สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิ้ล หัทยาไม่คิดมีใหม่ยกให้ตั้ว ศรัณยูเป็นคนสุดท้ายของใจ วันที่ สิบ มิถุนายนนี้ก็จะครบ สาม ปีของการจากไปของพระเอกดังตั้ว ศรัณยู วงศ์กระจ่างด้านภรรยาที่ถือว่าเป็นหญิงแกร่งแห่งวงการอย่างเปิ้ล หัทยา วงศ์กระจ่างได้อัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้จิตใจและความรู้สึกก็ยอมรับความจริงได้แล้วแม้ในบางครั้งยังคงเศร้าและคิดถึงแต่ก็ยังใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุขที่สุดโดยเปิ้ลได้อัปเดตให้ฟังถึงเรื่องนี้พร้อมทั้งเปิดถึงมุมของชีวิตบั้นปลายที่จะเป็นไปได้ไหมที่จะโกออนมีเพื่อนร่วมชีวิตอีกครั้งโดยเมื่อถามว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ไม่มีพี่ตั้วเจ้าตัวกล่าวว่าสภาพจิตใจใช่ไหมจริงๆอ่ะมันก็ผ่านมาก็วันที่ สิบ มิถุนายนนี้ก็จะครบรอบ สาม ปีพี่ยอมรับความจริงว่ามันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นพี่ตั้วไม่ได้หายไปไหนก็ยังมีการพูดคุยเวลาไปไหนมาไหนไปเจออะไรก็จะบอกกับลูกตลอดว่าถ้าพ่อมาก็จะอย่างนี้นะอย่างนี้นะถามว่ามุมมองตอนนี้ในเรื่องชีวิตคู่มีคิดที่จะโกออนไปถึงขั้นจะเริ่มต้นใหม่มีเพื่อนร่วมชีวิตในบั้นปลายหรือเปล่าเจ้าตัวกล่าวว่าพี่เปิ้ลไม่ได้คิดตรงนั้นเลยพี่เปิ้ลคิดถึงแต่เรื่องการทำงานมากกว่าทำยังไงให้ทีมงานที่ทำงานร่วมกับเรามีความสุขเพื่อนๆที่น่ารักที่ทำงานด้วยกันแล้วมีความสุขมากกว่าคือทุกอย่างตอนนี้มันก็ดีอยู่หมายความว่าวันเวลาที่เราคิดถึงพี่ตั้วเรายังคิดว่าเขาก็ยังมีอยู่และบางวันเศร้าก็รู้สึกคิดถึงแต่ว่าพี่เปิ้ลก็ไม่ได้ไปบอกใครท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ